อ๋อเดี๋ยวหนูร้องให้ฟังเลย
มี เออ นี่เจอกับออกัสไหมนักร้องครูยายหยอง ยายหยองยายหยองยายหยองเป็นนักร้องประกวดเลย ยายหยองไง บรรยากาศ เว้ยสำคัญ โอ้อันนี้ผู้บริหาร <laughs> ผู้บริหาร เฮ้ย มีลำไยเดี๋ยวออกัสไปเอาที่แต่งรถครูมาแบ่งเพื่อนกินเลยไป แบ่งเพื่อนกินเลยไปมี2 ถุงนั่นน่ะที่เก็บมาของพ่อ มาแบ่งกันกินเร็ว
ไปสิ
กินก่อนกินรอก่อนนะเจม เอ้ยพังงั้นคุณยังไม่เจอหรอก ยายหาหอยอู้ หอยนั่นน่ะในเรือน่ะไอ้ขอในเรือเขาเลย
เต็มเลย
โอ้โหกาแฟไปเอาจะกินเม็ดกาแฟ
เม็ดกาแฟ
โอ้โห